สวัสดีค่ะ สะพานบุญรามอินทราปากซอย หนึ่งร้อยเก้า วันนี้มาอัดคลิปวิดีโอแนะนำสินค้า เป็นย่ามพระธุดงค์นะคะ เดี๋ยวถ่ายรายละเอียดงานให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เทียบให้ดูระหว่างย่ามธุดงค์และย่ามกึ่งธุดงค์ค่ะย่ามธุดงค์จะมีขนาดใหญ่กว่าย่ามกึ่งธุดงค์นะคะ
ค่ะ
ขนาดแตกต่างกันตามนี้เลยค่ะ ย่ามธุดงค์ก็คือสามารถใส่บาตรพระได้นะคะ ขอขอบพระคุณภาพจากลูกค้าด้วยนะคะ มาดูรายละเอียดย่ามธุดงค์กันค่ะ กว้างโดยประมาณ สิบเก้า นิ้วนะคะ ความสูงของสินค้าอยู่ที่ ประมาณ สิบแปด นิ้วนะคะ ความสูงรวมสาย โดยประมาณ ยี่สิบหก นิ้วนะคะ เพราะว่าเป็นไม้บรรทัด สอง ฟุตค่ะ แต่ละใบอาจจะไม่ได้เท่ากันเป๊ะๆนะคะ เป็นขนาดคร่าวๆค่ะ แล้วก็ช่องตรงนี้มีซิปนะคะ โดยประมาณ สิบ นิ้ว สิบสอง นิ้วค่ะ ใส่ของได้ค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ย่ามธุดงค์ตรงก้นมันจะมีซิปเปิดด้วยนะคะ แล้วด้านหน้าก็มีช่องซิปใส่ของแบบนี้เลยนะคะ และก็มีเชือกรูดตรงก้นตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับใส่บาตรค่ะ เป็นผ้าโทเรนะคะ มีซิปปากด้วยค่ะ เดี๋ยวรูดซิปปิดด้านก้นให้ดูนะคะ แล้วก็มาดูข้างในกระเป๋ากันนะคะ มีช่องซิปข้างในหนึ่งช่องสำหรับใส่ของจิปาถะต่างๆด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ช่องกลางช่องใหญ่เลยนะคะ รายละเอียดงานการเย็บก็ประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้คือด้านหน้าค่ะ แล้วก็พลิกให้ดูด้านหลังนะคะ ข้างๆก็จะมีช่องใส่ของที่ไม่มีซิปอีกช่องหนึ่งตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ลึกพอสมควรเลยนะคะ ท่านใดสนใจสินค้าก็ทักสอบถามดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่เว็บไซต์ร้านนะคะ สะกดตามนี้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ แต่ถ้าหาอะไรไม่เจอก็ทักแอดมินที่ ไลน์ ได้นะคะ ไลน์ร้านสะกดตามนี้นะคะ A at ก่อนนะคะ A at แอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ทักสอบถามได้นะคะ ร้านสะพานบุญรามอินทราเปิดจันทร์ถึงเสาร์ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ร้านหยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ สินค้านี้สามารถส่งพัสดุก็ได้เรียก Grab มารับก็ได้นะคะ แต่ถ้าจะใช้ยังไงก็สั่งล่วงหน้านิดนึงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจากร้านสะพานบุญนะคะ คลิปหน้ามีอะไรใหม่ๆน่าสนใจ เดี๋ยวถ่ายมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ